เรียกได้ว่าเรื่องของเด็กๆช่วงนี้ต้องให้การดูแลระมัดระวังเป็นพิเศษ
ครับ
นะคะรวมไปถึงเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะล่าสุดทางด้านของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการนำทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นคณะทำงานการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ตหรือที่เราเรียกกันว่าไทยแคกเนี่ยนะคะได้แถลงผลงานทลายเครือข่ายเอี่ยวการค้ามนุษย์ค่ะและการกระทำชำเราเด็กในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 4 จำนวน 3 คดีด้วยกันค่ะ ที่ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยนายสยาม ศิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพลตำรวจตรีพิษณุ อุณหเสรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีร่วมกันแถลงข่าวผลการดำเนินการทลายเครือข่ายค้ามนุษย์ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 4 จำนวนทั้งหมด 3 คดีด้วยกันค่ะการค้ามนุษย์และการกระทำชำเราเด็กแล้วก็มีการแถลงข่าวจับกุมนักธุรกิจโรงเลื่อยแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีนะคะหลังจากที่มีการซื้อตัวเด็กหญิงชาวเขาอายุ 10 ปีจากจังหวัดเชียงรายเป็นการซื้อตัวมาจากคุณแม่และคุณพ่อของเด็กเนี่ยนะคะมากักหน่วงเหนี่ยวแล้วก็เป็นการล่วงละเมิดทางเพศในห้องเช่านอกจากนี้ค่ะยังมีการขยายผลการจับกุมสาวประเภท 2 หรือว่าคุณครูสอนเต้นแอโรบิกนะคะที่อนาจารเด็กแล้วก็ข่มขืนเด็กนักเรียนหญิงในอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีและถ่ายภาพและคลิปวิดีโอเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือค่ะและจากการสอบสวนขยายผลพบว่ามีเด็กหญิงถูกล่วงละเมิดทางเพศรวมทั้งหมด 17 รายด้วยกันก่อนจะปิดท้ายด้วยคดีชายหนุ่มขอนแก่นมีการส่งข้อความเนี่ยนะคะเป็นการแชทล่อลวงเด็กหญิงอายุ 14 ปีผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ก่อนที่จะมีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงอายุ 14 ปีรายนี้และถ่ายคลิปวิดีโออนาจารเอาไปขายในเว็บไซต์ค่ะซึ่งทางด้านของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะโดยท่านบอกว่าหลังจากชุดปฏิบัติการไทยแคกค่ะหรือคณะทำงานการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ตได้รับการประสานข้อมูลจากศูนย์ประสานงานช่วยเหลือเด็กหายและเด็กถูกละเมิดแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือ NCMEC เนี่ยนะคะจึงได้มีการเร่งดำเนินการออกสืบสวนติดตามและจับกุมผู้ต้องหาค่ะโดยเร่งด่วนทั่วประเทศเลยค่ะในพื้นที่ภาค 4 บางคดีเนี่ยเป็นคดีการกระทำผิดที่มีพฤติกรรม เกี่ยวข้องที่จะได้รับความไม่ไว้วางใจในการเข้าใกล้ชิดตัวเด็กเนี่ยนะคะ แต่ได้อาศัยความใกล้ชิดและความไว้วางใจในการกระทำอนาจารและแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศจากตัวเด็กค่ะ รวมทั้งคดีที่ผู้ปกครองของเด็กยินยอมที่จะขายตัวเด็กเองเพื่อแลกกับเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยนะคะ เมื่อได้ทราบข้อมูลการกระทำความผิดแบบนี้ จึงต้องรีบเข้าช่วยเหลือและดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดโดยเร็วค่ะในส่วนของเด็กและเยาวชนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะคะ ก็จะมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสหวิชาชีพ และเจ้าหน้าที่ของจังหวัดค่ะ ให้เข้าการช่วยเหลือและดูแลคุ้มครองเด็กตามกระบวนการ และจะมีการใช้กฎหมายผิดฐานการค้ามนุษย์ ไปถึงเรื่องการยึดทรัพย์และค้นหากู้เด็กออกจากสื่อลามกทั้งหมดทั้งในโทรศัพท์มือถือและในคอมพิวเตอร์ ซึ่งตัวเลขการจับกุมก็มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าการละเมิดเด็กตอนนี้ก็ยังคงมีมากเช่นเดียวกัน อยากฝากถึงพี่น้องประชาชนค่ะ ที่พบเห็นต้องช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เพื่อที่จะช่วยเด็กได้ทันท่วงทีค่ะ
สถิติการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กเนี่ยนะครับยังคงอยู่ในสัดส่วนที่สูงนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าอายุเด็กเนี่ยค่อยๆลดต่ำลงอย่างมากนะครับและปริมาณความรุนแรงของการล่วงละเมิดทางเพศของเด็กนะเพิ่มสูงขึ้น นะวันนี้เนี่ยผมต้องเรียนสถิติอย่างนี้นะครับว่าถ้าเราไปย้อนดูย้อนหลังนะครับนะเมื่อปี 41 การล่วงละเมิดทางเพศของเด็กเนี่ยนะครับนะต่อปีเนี่ยนะครับ ประมาณ 10,000 ครั้งนะครับ 10,000 วันนี้เนี่ยทั้งผมทั้งท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับนะเราจะไม่ดำเนินคดีแค่ครอบครองสื่อลามกอย่างเดียวนะครับแล้วจับแล้วแถลงข่าวนะครับเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับเราจะกู้ภาพของเด็กนะครับออกจาก สื่อลามกทั้งหมดนะครับที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือนะหรือในคอมพิวเตอร์นะออกมานะ ว่าเด็กมีตัวตนจริงหรือไม่นะครับแล้วพร้อมทั้งทำการสอบสวนเด็กดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเหมือนกรณีเหตุเกิดในสภ.เมืองขอนแก่นนะครับนะเพราะฉะนั้นกรณีเหตุเกิดในสภ.เมืองขอนแก่นจะเห็นได้ว่านะครับนะเรามีการกู้เด็กนะออกมาจากภาพนะครับนะแล้วก็ดำเนินคดีตั้งแต่เรื่องพรบเด็กนะครับนะการพรากผู้เยาว์การข่มขืนการทำเราเด็กอายุไม่เกิน13 ปีนะครับแล้วก็พรากเด็กไปเสียจากบิดามารดานะอายุไม่เกิน15 ปีนะครับนะรวมถึงในเรื่องของการตรวจสอบนะครับนะต่อไปนะครับในเรื่องของ เหตุเกิดในสภ.ขอนแก่นเนี่ยก็ต้องกราบเรียนว่านะจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเด็กเหล่านี้มีอายุน้อยมากนะครับนะแล้วก็วันนี้เนี่ยจากการตรวจสอบเราพบนะภาพที่มีการร่วมเพศกับเด็กหญิง1คนนะครับแต่ว่าในการทำงานของเราเนี่ยก็จะไม่จบอยู่แค่นี้นะครับนะวันนี้การแถลงข่าวเนี่ยเป็นเพียงแต่การ สร้างความเชื่อมั่นความมั่นใจนะครับให้กับประชาชนให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับให้กับ NGO นะครับนะแต่ว่าหลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยชุดสืบสวนนะของท่านผู้การของท่านรองผู้บัญชาการนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดนะพม.ก็จะขยายผลต่อนะครับว่า ภาพเด็กทั้งหมดเนี่ยนะที่มีอยู่เป็นหมื่นๆภาพนะครับนะมีเด็กอยู่จริงไหมจะต้องกู้เด็กออกมาให้หมดนะเพื่อจะเอาเด็กเหล่านั้นเนี่ยกลับคืนสู่สังคมกลับคืนสู่โรงเรียนกลับคืนสู่อ้อมอกของพ่อแม่นะครับนะเพราะนั้นอีกกรณีเหมือนกันนะครับนะเรื่องเหตุเกิดสภ.เมืองอุดร อันนี้เนี่ยก็ต้องชมเชยนะครับตำรวจสายตรวจได้เอามาสอบสวนแล้วก็ตรวจสอบจนกระทั่งพบว่า เด็กดังกล่าวเนี่ยนะครับถูก ขายจากพ่อแม่นะครับ จากแม่จริงจากพ่อเลี้ยงนะครับนะทางภาคเหนือนะครับแล้วก็จากนั้นก็นำมาส่งที่จังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วก็มีการ ข่มขืนกระทำชำเรานะกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับนะเพราะนั้นแล้วก็พร้อมทั้งนะครับ มีการนำเด็กนะครับไปควบคุมอยู่ในหลายสถานที่เดียวกัน ส่วนนี้เนี่ยนะก็เป็น จากนี้ต่อไปนะครับพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในความผิดฐานร่วมกันค้ามนุษย์นะครับนะวันนี้เราได้แจ้งความผิดค้ามนุษย์เนี่ยไปกับ ผู้หญิงผู้ชาย2คนนะครับไปกับผู้ต้องหา2คนนะฮะที่ไปซื้อเด็กมาจากพ่อแม่นะจากแม่จริงพ่อเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในความผิดฐานร่วมกันค้ามนุษย์นะครับกับทั้ง แม่จริงพ่อเลี้ยงแล้วก็คนที่นำมารวมถึงคนที่ควบคุมนะครับ